บทที่ สี่ร้อยหกสิบห้า เจตนาฆ่าที่ซ่อนอยู่ สอง นอกจากนี้นกยังร้องเพลงและดอกไม้ก็มีกลิ่นหอม นกกำลังร้องเพลงและนกนางแอ่นกำลังเต้นรำ สัตว์ทั้งหลายต่างกระโดดไปมาอย่างมีความสุข เหมือนกับโลกที่เขาเคยอาศัยอยู่ มันกลมกลืนและเงียบสงบมาก ที่นั่นสัตว์ไม่มีกลอุบายมากมายในการใส่ร้ายมนุษย์ ที่นั่นดอกไม้และพืชเหล่านี้เติบโตตามกฎธรรมชาติของธรรมชาติ เติบโตอย่างช้าๆและต่อเนื่องพวกเขาจะไม่วางกับดักเพื่อหลอกผู้คนให้เข้ามาและทำให้เป็นอัมพาตด้วยยาพิษในที่สุด หลี่หยวนชิงรู้สึกราวกับว่าเขาได้กลับไปสู่อดีต สู่โลกที่กลมกลืนที่เขาเคยอาศัยอยู่ ทำไมเขาถึงมาที่นี่ ทุกสิ่งที่นี่สวยงามเกินไปสวยงามมากจนดูเหนือจริงเล็กน้อย ในขณะนี้หลี่หยวนชิงมองลงไปที่มือของเขา โกหกยังคงจับกระต่ายอยู่ในมือของเขา แต่ตอนนี้กระต่ายกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์แล้ว สีขาวบริสุทธิ์นี้ทำให้กระต่ายตัวน้อยดูน่ารักขึ้นมาก กระต่ายน้อยนอนบนมือและไม่พูดแน่นอนว่าเขาจะไม่พูดเช่นกันเขาเพียงแค่จ้องมองเขาด้วยตาสีแดงของเขา ฉากดังกล่าวทำให้ผู้คนมึนงงได้ง่ายมาก หลี่หยวนชิงดูเหมือนจะค่อยๆลืมไปว่าเขามีกระต่ายตัวเล็กอยู่ในมือ เขาหันไปมองที่เท้าของเขามีคนตัวเล็กๆมากมายอยู่แทบเท้าของเขา มีกระต่ายสีขาวที่เหมือนกันหลายตัว กระรอกบางตัวและแม้แต่ดอกไม้ที่เอียงหัวและมีกลีบดอกที่สวยงามกำลังเบ่งบาน ตกหลุมรักหลี่หยวนชิง อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความงามทั้งหมดนี้มีเจตนาฆ่าที่ซ่อนอยู่อย่างไรก็ตามเมื่อหลี่หยวนชิงผ่อนคลายที่สุด กระต่ายน้อยน่ารักแต่เดิมก็อ้าปากใหญ่และเผยให้เห็นเขี้ยวสีแดงของมัน ฟันหน้าทั้งสองซี่ไม่แบนในทางกลับกันพวกมันกลับแหลมคมมากเหมือนกับเขี้ยวของงูพิษ เขาเปิดปากและกำลังจะกัดแขนของหลี่หยวนชิง หลี่หยวนชิงกำลังจะโยนมันทิ้งไปเมื่อเขาตระหนักว่าแขนที่สั้นและแข็งแรงของกระต่ายกำลังกอดเขาไว้แน่นมาก กระต่ายกระรอกและผีเสื้อใต้เท้าของเขาเผยให้เห็นถึงสีสันที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาอ้าปากที่เปื้อนเลือดและพุ่งเข้าหาหลี่หยวนชิง แม้แต่ดอกไม้และต้นไม้เหล่านี้ก็มีฟันแหลมคมสองแถว ฟันเหล่านี้น่ากลัว จากภายนอกร่างกายของลี่ยูอังกิ้งดูเหมือนจะรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วนแมลงนับไม่ถ้วนกระโดดมาจากทุกทิศทุกทาง อยากจะกินเนื้อชิ้นนี้ เป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาได้รับการบำรุงเลี้ยงเช่นนี้ คนเหล่านั้นหวาดกลัวหลังจากการสังหารหมู่และไม่กล้าเข้ามา สิ่งนี้ทำให้หุบเขาของพวกเขาไม่ได้รับการบำรุงเลี้ยงจากพลังจิตวิญญาณภายนอกอีกต่อไป ตอนนี้มีเพื่อนตัวใหญ่มาพลังวิญญาณของบุคคลนี้มีมากมายมหาศาล ตราบใดที่เขาถูกฆ่าเขาจะสามารถรับพลังของหนูที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้ พลังนี้มีพลังมาก ในขณะนี้หลี่หยวนชิงซึ่งถูกพันแน่นราวกับดาบยาว จู่ๆก็ระเบิดแสงสีทองออกมาจนเต็มท้องฟ้า ส่งผลให้ทุกสิ่งยุ่งเหยิงบนร่างกายของเขาปลิวไป กระต่ายเหล่านี้ล้มลงกับพื้นโดยไม่มีเสียงใดๆและเลือดสีดำก็ไหลออกมาจากปากของพวกมัน เมื่อสัตว์ตัวเล็กตายหมดแสงสว่างทั่วทั้งหุบเขาก็หายไปและค่อยๆตกสู่ความมืดสีสันต่างๆค่อยๆจอมาหายไปจากหมอกสีดำ สิ่งดีสิ่งดีทั้งหมดได้สิ้นสุดลงหลังจากการตอบโต้ระลอกแรก นี่คือสถานที่ที่เขากำลังมองหา หลี่หยวนชิงโยนกระต่ายจนคอหักลงกับพื้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ หญ้าที่ยังไม่ตายสนิทก็รวมตัวกันทันทีที่กระต่ายล้มลงบนพื้นแอลพันรอบศพของกระต่าย เช่นเดียวกับนั้นพวกเขาก็แบ่งศพของกระต่ายตัวน้อยและกินมันเข้าไป หลี่หยวนชิงไม่มีอารมณ์ที่จะสนใจการต่อสู้ระหว่างเจ้าตัวน้อยเหล่านี้ เขานอนเดินไปข้างหน้าทีละก้าวสังเกตสถานการณ์ที่อยู่ข้างๆเขาขณะที่เขาเดิน มีต้นไม้มากมายเติบโตรอบๆตัวเขาแต่หลายต้นก็เป็นพืชกินเนื้อเป็นอาหาร พืชเหล่านี้สามารถรับพลังงานทางจิตวิญญาณจากโลกภายนอก และพวกมันไม่สามารถย่อยพลังงานทางจิตวิญญาณนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นพวกเขาจึงกระจายมันออกจากรากของมัน และเมื่ออยู่เคียงข้างพวกเขาพวกเขามักจะสามารถปลูกวัสดุหายากที่มีคุณค่ามากได้ เมื่อคนธรรมดาเห็นสิ่งเหล่านี้พวกเขาคงจะกลัวมากอย่างแน่นอนและต้องการหลบหนีอย่างรวดเร็วเท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวน้อยที่ดุร้ายเหล่านี้มักจะมีสิ่งของล้ำค่าบางอย่างติดตัวไปด้วย หลี่หยวนชิงไม่เพียงแต่ไม่หวาดกลัวต่อปีศาจเหล่านี้ แต่เขายังตั้งใจแน่วแน่ที่จะเดินเข้าไปข้างในอีกด้วย ขณะที่เขาเดินเขายังรวบรวมวัสดุล้ำค่าไปพร้อมกัน แผนผังของหุบเขานั้นซับซ้อนมากมีป่าหลายแห่งแยกจากกัน ป่าเหล่านี้มีต้นไม้ที่แตกต่างกัน ราวกับว่าต้นไม้ปีศาจจากกลุ่มต่างๆมารวมตัวกัน อีกด้านหนึ่งพื้นที่ที่เขาอยู่เป็นทุ่งหญ้า หญ้าที่เติบโตบนทุ่งหญ้านี้ดุร้ายมาก แต่ฟันของพวกมันไม่สามารถกัดผ่านการป้องกันของหลี่หยวนชิงได้ มีบ่อน้ำที่มืดมากด้วยสนามแห่งนี้เปรียบเสมือนสนามนิ่ง ภายในบ่ออันมืดมิดนี้มีแสงสีดำสบายๆพลังงานสีดำนี้แพร่กระจายและหล่อเลี้ยงพืชที่เติบโตริมสนามอย่างต่อเนื่อง นี่คือสถานที่ที่เขากำลังมองหา โดยปกติแล้วดอกเนเธอจะเกิดมาพร้อมกับน้ำเบื้องล่าง มีเพียงพลังปีศาจบริสุทธิ์ที่ปล่อยออกมาจากน้ำนี้เท่านั้นที่สามารถบำรุงดอกไม้ใต้ท้อง ซึ่งเป็นดอกไม้ปีศาจที่มีพลังบริสุทธิ์ มันไม่ง่ายเลยที่จะพบเครื่องมือปีศาจบริสุทธิ์ในอาณาจักรปีศาจ แต่จริงๆแล้วมีบ่อพลังปราณปีศาจบริสุทธิ์อยู่ที่นี่ และจริงๆแล้วมีดอกไม้แดนมรณะอยู่ข้างๆ หลี่หยวนชิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่ได้คาดหวังว่าสถานที่นี้จะมีจริง มีบางอย่างที่เขากำลังมองหาการเดินทางครั้งนี้ไม่ไร้ประโยชน์ เขาเดินทางมาที่นี่และค้นหาเป็นเวลานาน ถ้าเขายังหามันไม่เจอมันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆ โชคดีที่ในที่สุดเขาก็ได้รับบางสิ่งบางอย่าง หากเขาสามารถรวบรวมน้ำ Nether World Water ได้จำนวนหนึ่งมันจะมีประโยชน์มากทีเดียว ลี่ยูอังกิ้งไม่สนใจตัวเองเลยในขณะที่เขารีบไปที่ Nether World ภูเขามองเห็นต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ไม่ชัดเจนท่ามกลางดอกไม้และต้นไม้หนาแน่น ในไม่ช้าหลี่หยวนชิงก็รีบไปที่ด้านข้างของสนาม อย่างไรก็ตามเมื่อเขาอยู่ห่างจากสนามเพียงไม่กี่เมตร หญ้าที่อยู่ข้างๆเขาก็กระสับกระส่ายยามในชุดเกราะยืนขึ้นจากหญ้า เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งในที่สุดลี่ยูอังกิ้งก็ได้เห็นวิญญาณชั่วร้ายในหุบเขาเร่เป็นครั้งแรก ภายใต้หมวกกันน็อกมีหัวกะโหลกที่สมบูรณ์ และภายใต้ชุดเกราะที่หากใครๆก็เห็นว่ามันเป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์ นี่คือวิญญาณชั่วร้ายที่พวกเขาพูดถึง วิญญาณชั่วร้ายที่พวกเขาเห็นเมื่อเข้ามาคือคนเหล่านี้ คนคนนี้ถือดาบยาวสีดำขึ้นสนิมดาบยาวสีดำหายไปสองสามรูแต่มันเปล่งแสงอาวุธปีศาจที่บริสุทธิ์มาก พลังที่ชั่วร้ายนี้จะกัดกร่อนพลังทางจิตวิญญาณในร่างกายมนุษย์ตราบเท่าที่มันตกลงบนร่างกาย ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถหลบหนีจากที่นี่ทั้งเป็นได้ วิญญาณชั่วร้ายระบุเป้าหมายของมันทันทีที่ตื่นขึ้นมา ดวงตาสีแดงของมันจ้องไปที่หลี่หยวนชิงอย่างแน่วแน่ จากนั้นโดยไม่ลังเลใจมันยกดาบขึ้นและพุ่งไปที่หลี่หยวนชิง ความเร็วของเขาเร็วมากแม้ว่าเขาจะดูเหมือนโครงกระดูกเน่าเสีย แต่เขาไม่คาดคิดว่าความเร็วของเขาจะเร็วกว่ากระต่ายตัวน้อยถึงสิบเท่า ในชั่วพริบตาโครงกระดูกก็มาถึงหน้าหลี่หยวนชิงแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเรโครงกระดูกแสดงการโจมตีหญ้าเรในที่อื่นๆก็เริ่มเคลื่อนที่ช้าๆเช่นกันมีก้อนเล็กๆเล็กๆน้อยๆปรากฏขึ้นจากหญ้าและค่อยๆกลายเป็นชุดเกราะ ชุดเกราะเหล่านี้ก็ค่อยๆกระพริบเป็นแสงสีแดงและน่าหลงไหล บทที่ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบหก ลึกหนึ่ง แม้ว่าวิญญาณชั่วร้ายนี้จะไม่โดดเด่นโดยสิ้นเชิงในตอนนี้ ในระดับที่ไม่สามารถสัมผัสได้เมื่อมันนอนอยู่บนพื้น เมื่อเพื่อนเหล่านี้ฟื้นคืนชีพ พวกเขาก็มีพลังการต่อสู้ที่ทรงพลังออกมาจากอากาศเบาๆทันที เพียงคนแรกเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตการสร้างอาเรระดับสอง ด้วยความแข็งแกร่งที่สูงเช่นนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่มนุษย์ภายนอกไม่กล้าเข้ามา เพียงแต่หลี่หยวนชิงไม่เข้าใจว่าทำไมผู้มีอำนาจเหล่านี้จึงมาปรากฏตัวในสถานที่นี้ หลี่หยวนชิงถือดาบยาวสีดำอยู่ในมือ หลังจากสัมผัสได้ถึงวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้น ดาบสังหารปีศาจก็ดูตื่นเต้นเล็กน้อย ร่างกายของมันสั่นไปหมดช้าๆความตื่นเต้นนี้ถูกส่งไปยังหลี่หยวนชิงอย่างคลุมเครือ โครงกระดูกไม่รู้เรื่องนี้นับตั้งแต่เขาฟื้นคืนชีพดวงตาของเขาไม่เคยละทิ้งร่างของหลี่หยวนชิงเลย ในขณะนี้เขายกกระบี่ยาวที่ขาดรุ่งริ่งคล้ายๆกันในมือขึ้นและมาถึงหน้าหลี่หยวนชิง ตามสถานการณ์กระบี่ของมันกำลังจะฟาดลงบนหัวของหลี่หยวนชิง แต่หลี่หยวนชิงก็ยังไม่หลบราวกับว่าเขาไม่กลัวการโจมตีอันทรงพลังนี้เลย และวางแผนที่จะเผชิญหน้า แสงสีแดงในดวงตาของโครงกระดูกยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้น โดยไม่ลังเลใจมันก็ฟาดฟันด้วยดาบและมุ่งมั่นที่จะฆ่าคนนอกที่นี่ หลี่หยวนชิงซึ่งนิ่งเฉยอยู่จู่ๆก็ดึงดาบในมือมาตรงหน้าเขา ฉันฟันมันเบาๆก่อนจะวางมันไปด้านข้าง อย่างไรก็ตามตอนนี้โครงกระดูกที่ก้าวร้าวหยุดเคลื่อนไหวกระทันหัน โครงกระดูกหยุดเคลื่อนไหวกระทันหัน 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 หลี่หยวนชิงไม่ได้สนใจมันอีกต่อไป เขากลับมองไปด้านข้างแทนมีโครงกระดูกอื่นๆอีกมากมายอยู่ที่นั่นและพวกมันก็ตื่นกันหมดแล้ว หลังจากที่โครงกระดูกตื่นขึ้นพวกเขาก็จ้องมองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยดวงตาสีแดงขนาดใหญ่ของพวกเขา พวกเขารู้สึกว่าล็อกเป้าหมายไว้แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเดินไปหาพวกเขาทีละก้าว พวกเขาถือมีดหอกขวานและอาวุธทุกชนิดอาวุธเหล่านี้ล้าสมัยมากและดูเหมือนอาวุธที่นักรบใช้เมื่อนานมาแล้ว นอกจากนี้โครงกระดูกเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะหนา หลังจากผ่านไปหลายปีชุดเกราะก็ขาดรุ่งริ่งแล้วรูปลักษณ์ดั้งเดิมของพวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่ยังคงรู้สึกถึงจิตวิญญาณที่กล้าหาญจากพวกเขาอย่างคลุมเครือ สันนิษฐานว่าคนตายเหล่านี้ก็เป็นบุคคลสำคัญในอดีตเช่นกัน หลี่หยวนชิงคิดในใจอย่างเงียบๆแต่เขาก็ไม่ลดความระมัดระวังเลย โครงกระดูกเหล่านี้ไม่มีความรู้สึกใดๆดังนั้นพวกเขาจึงไม่พูดคุยกับเขามากนัก พวกเขาเพียงต้องการขับไล่สิ่งแปลกปลอมนี้หรือฆ่ามัน และดูดซับพลังทางจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขา นี่เป็นการบำรุงที่ดีเช่นนี้ ดอกไม้และต้นไม้ใต้เท้าของหลี่หยวนชิงส่งเสียงเชียร์อย่างตื่นเต้นแล้ว พวกเขาส่งเสียงเชียร์และกระโดด และพวกเขาก็สั่นร่างกายต่อไป แม้ว่าโครงกระดูกเก่าจะตายไปดอกไม้และพืชด้านล่างก็ยังเคลื่อนไหวมากและดูดซับสารอาหารที่เหลืออยู่ในโครงกระดูก สำหรับความแข็งแกร่งอันทรงพลังที่โครงกระดูกครอบครอง แต่เดิมดูเหมือนว่ามันจะกลับคืนสู่หุบเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว มันหายไป ลี่ยูอังกิ้งรู้สึกตกใจกับการเปลี่ยนแปลงที่นี่ แต่เขาไม่รู้ว่าหุบเขานี้ก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร มันลึกซึ้งและไม่อาจหยั่งรู้ได้ และเขาไม่พบร่องรอยใดๆเลย ที่สำคัญกว่านั้นทุกออร่าที่ไหลออกมามีความรู้สึกเหมือนกัน ราวกับว่าทุกสิ่งในหุบเขาเป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่หลี่หยวนชิงกำลังสังเกตสถานการณ์รอบตัวเขา โครงกระดูกสองสามตัวที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็เริ่มรบกวนเขาเหมือนผี ร่างกายของพวกเขาชนกันอย่างต่อเนื่องในขณะที่พวกเขาเคลื่อนไหว ส่งเสียงเอี๊ยดที่ทำให้หูชา ทุกก้าวที่พวกเขาทำก็เหมือนกับผู้ป่วยที่กำลังจะตายซึ่งต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอันยิ่งใหญ่ แต่พวกเขากลับสูญเสียความรู้สึกเจ็บปวดไปโดยสิ้นเชิง ความเจ็บปวดนั้นฝังรากลึกอยู่ในใจ ราวกับถูกระงับด้วยความเจ็บปวดอันแสนสาหัสนี้จนหายใจไม่ออกก่อนที่จะได้สัมผัสความรู้ด้วยซ้ำ อา มีเสียงแปลกมากออกมาจากกลางของโครงกระดูกเหล่านี้ หนึ่งในโครงกระดูกที่มีร่างกายแข็งแกร่งที่สุดอาศัยความแข็งแกร่งของเขาเองเพื่อก้าวไปข้างหน้าและมาถึงหน้าหลี่หยวนชิง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเพื่อนคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในบรรดาโครงกระดูกมากมาย เขาสามารถโพสท่าโดยที่ร่างกายของเขาเอียงและขยายขนาดให้หลี่หยวนชิงเงียบๆได้ ขณะที่หลี่หยวนชิงพยายามคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ทันใดนั้นมันก็หายไป ที่สำคัญกว่านั้นเพียงวินาทีก่อนที่จะเคลื่อนตัว หุบเขาทั้งหมดก็เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ หมอกหนาทึบนี้ปกคลุมทั่วทั้งร่างและแยกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของหลี่หยวนชิงออกไป เดิมทีลี่ยูอังกิ้งยังคงสามารถปกป้องเพื่อนคนนี้ได้อย่างแน่นหนา อย่างไรก็ตามหลังจากที่มันหายไปจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับหลี่หยวนชิงที่จะพบร่างของมันในหมอก มันไม่ได้หายไปโดยไม่มีเหตุผลแต่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งต่อไป ในขณะนี้มือโครงกระดูกสีดำยื่นออกมาจากด้านข้างของลี่ยูอังกิ้งอย่างเงียบๆและคว้าไปที่หัวของลี่ยูอังกิ้ง บทที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ลึกสอง ความแข็งแกร่งของลี่ยูอังกิ้งนั้นยอดเยี่ยมมากจนเขาสามารถหลอกลวงอีกฝ่ายได้อย่างสมบูรณ์ด้วยวิธีซ่อนตัวของเขา ขณะที่มือสีดำคิดว่ามันกำลังจะประสบความสำเร็จ ทันใดนั้นใบมีดคมๆก็มาจากที่ไหนสักแห่งและตัดผ่านข้อมือของมัน และตัดมือทั้งหมดของมันออก หลี่หยวนชิงคว้ามือสีดำที่ตกลงมาจากท้องฟ้า มือหลุดออกจากการควบคุมของเขาและมาอย่างกระทันหันเกินไป ก่อนที่เขาจะหลบหนีได้เขาก็ถูกหลี่หยวนชิงจับคาหนังคาเขา แม้ว่ามือใหญ่จะไปถึงมือของหลี่หยวนชิงแล้ว แต่ก็ยังดิ้นรนอยู่ หลังจากการโจมตีครั้งแรกของโครงกระดูกล้มเหลว ไม่เพียงแต่มันไม่ถอยแต่ยังเปิดการโจมตีที่น่าประหลาดใจจากด้านหลังหลี่หยวนชิงอีกด้วย คราวนี้ใบมีดยาวที่เป็นสนิมโผล่ออกมาจากหมอกสีดำ ความเร็วของกระบี่ยาวนี้เร็วมาก มันตัดผ่านหมอกสีดำเกือบจะในทันทีและมาถึงด้านหลังของหลี่หยวนชิง เดิมทีร่างกายของลี่ยูอังกิ้งมีชั้นกั้นพลังงานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามกระบี่ยาวสีดำนี้เพิกเฉยต่อชั้นของกำแพงพลังงานจิตวิญญาณนี้โดยสิ้นเชิง มันตัดผ่านอุปสรรคพลังงานทางจิตวิญญาณโดยตรง เช่นการตัดเต้าหู้และอยู่ห่างจากหลี่หยวนชิงเพียงเซนติเมตรเท่านั้น ตามที่คาดไว้กระบี่ยาวเข้าโจมตีร่างของหลี่หยวนชิง แต่มีเสียงดังกึกก้องราวกับว่ามันโดนแผ่นเหล็กและกระบี่ยาวก็ถูกระงับทันที ที่ใจกลางวงกลมที่ทั้งสองสัมผัสกัน มีจานสีทองครึ่งวงกลมขนาดเล็กมากปรากฏขึ้น มันกลายเป็นโล่ที่แข็งแกร่งและปกป้องหลี่หยวนชิงที่อยู่ด้านหลัง กระบี่ยาวที่เป็นสนิมได้หมดอายุการใช้งานแล้ว หลังจากถูกโจมตีเช่นนี้มันก็น่าสังเวชมากยิ่งขึ้น หลังจากเสียงที่คมชัดต่อเนื่องกัน มันก็แตกทีละนิ้ว ชุดเกราะที่เดิมทีมีความเย่อหยิ่งมากอยู่ข้างหลังเขาก็แอตกออกเป็นชิ้นๆด้วยเสียงทองแดงและเหล็กที่แตกสลายลงสู่พื้น หลี่หยวนชิงพัดหมอกสีดำที่อยู่ข้างหลังเขาออกไปโดยตรง จะเห็นได้ว่าทหารชุดเกราะหนักสีดำที่เย่อหยิ่งแต่เดิมนั้นเหลือเพียงชุดเกราะในขณะนี้ วิญญาณที่เย่อหยิ่งอย่างมากในตอนนี้ได้กลายร่างเป็นวิญญาณที่ตายแล้วภายใต้มือของหลี่หยวนชิงแล้ว โครงกระดูกเหล่านี้ไม่ได้หยุดหลังจากที่พี่ใหญ่ของพวกเขาเสียชีวิต ไม่กี่คนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาดูเหมือนจะไม่กลัวเลย พวกเขายังคงหลุดออกมาจากหมอกสีดำ เสียงแปลกๆดังออกมาจากร่างกายของพวกเขาและล้อมรอบหลี่หยวนชิงจากทุกทิศทุกทาง ทันใดนั้นดาบคมกริบนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากร่างของหลี่หยวนชิง ดาบสั้นขนาดเล็กเหล่านี้ปล่อยพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดและเจาะทะลุทุกทิศทางโดยตรงโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง ภายใต้ปราณดาบของหลี่หยวนชิงโครงกระดูกที่ทรงพลังเหล่านั้นกลายเป็นเศษชิ้นส่วนที่แตกกระจายเต็มท้องฟ้าทันที หลังจากที่โครงกระดูกเหล่านี้ถูกทำลายโดยหลี่หยวนชิง หมอกสีดำที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณโดยรอบก็ค่อยๆหายไป หลังจากนั้นไม่นานท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดสนิทก็กลับมาเป็นปกติในที่สุด หุบเขาที่มืดมิดแต่เดิมกลับมีสีสันที่สดใสกลับมา คราวนี้หลี่หยวนชิงมาที่ด้านข้างของสนามโดยไม่มีอุปสรรคใดๆและเด็ดดอกไม้เนเธอร์ที่เติบโตดีสองสามดอกในบริเวณใกล้เคียง ถ้าคนที่มีความแข็งแกร่งน้อยกว่าเล็กน้อยมาเก็บ Nether Flower พวกเขาคงถูกครอบงำด้วยโครงกระดูกเพียงอันเดียว ไม่ต้องพูดถึง Ghost Rider มากมายขนาดนี้ อย่างไรก็ตามหลี่หยวนชิงไม่ใช่คนธรรมดาความแข็งแกร่งของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมากเช่นกัน เขากำลังจะไปถึงระดับที่ เจ็ด ของ Array Formation เร็วความเร็วของความก้าวหน้านี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถจินตนาการได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลี่หยวนชิงไม่ได้สังเกตเห็นก็คือสิ่งนั้นบนหน้าผาของหุบเขา ไม่รู้ว่าดวงตาลึกคู่นั้นเปิดขึ้นเมื่อใด พวกเขาจ้องมองเขาอย่างเย็นชาราวกับว่าพวกเขาสังเกตเห็นคนนอกที่ไร้ยางอายคนนี้แล้ว หลังจากที่หลี่หยวนชิงเก็บดอกไม้แดนมรณะเสร็จแล้ว เขาก็เลือกอย่างอื่นเขามองเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขา แม้ว่าเขาจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าอันตรายในส่วนลึกนั้นสูงกว่าที่นี่มาก หากเป็นเรื่องปกติเขาจะไล่ตามมันต่อไปอย่างแน่นอนและดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อาจมีสมบัติอยู่บ้าง น่าเสียดายที่จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกที่อันตรายมากในใจในวันนี้ ซึ่งทำให้เขาต้องหยุดเขาได้รับเพียงพอเมื่อเร็วๆนี้วัสดุที่เขาได้รับจากสองแห่งก่อนหน้านี้เพียงพอที่จะทำให้เขายุ่งอยู่พักหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่นานเกินไป หากเขาต้องการเข้าใจสถานที่นี้จริงๆมันคงเป็นทางเลือกที่ดีที่จะกลับมาอีกเมื่อเขามีเวลาในอนาคต หลี่หยวนชิงมีความรู้สึกคลุมเครือในการล่าถอย ครั้งนี้เขาได้รับอะไรมากมายหุบเขานี้ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับทุ่งหญ้ามันเป็นที่ดินขนาดเท่าฝ่ามือ ความเข้มข้นของพลังงานทางจิตวิญญาณที่นี่หนาแน่นมาก ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงอุดมสมบูรณ์มาก แม้ว่าพวกเขาจะเดินไปได้เพียงระยะทางสั้นๆ แต่ก็ยังได้รับอะไรมากมายหลังจากนำสมบัติกลับมาแล้วพวกเขาอาจจะสามารถขัดเกลาสิ่งต่างๆได้มากมาย นอกจากนี้ยังสามารถช่วยเขาพัฒนาทักษะของเขาได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังจะจากไป เถาวัลย์เลือดอันเงียบสงบแต่เดิมในโดเมนก็เจาะออกมา เถาวัลย์โลหิตขยายเถาวัลย์ออกและค่อยๆขยายออกไปในหุบเขา คุณอยากเข้าไปข้างในเหรอ หลี่หยวนชิงมองดูเถาวัลย์แล้วถาม เถาวัลย์ดูเหมือนจะสามารถเข้าใจคำพูดของเขาและบิดตัวอย่างเชื่องสองครั้ง หลี่หยวนชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะกัดฟันและตัดสินใจเดินไปข้างหน้าต่อไป แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าการล่าถอยไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขาในตอนนี้ แต่หากเถาโลหิตสนใจสถานที่นี้มาก จะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่ที่สามารถปลุกเถาโลหิตขึ้นมาได้ มีโอกาสมากที่เถาวัลย์เลือดจะเป็นร่างที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังจากสนามรบโบราณ หากเขาตื่นขึ้นมาได้มันคงจะช่วยได้มากสำหรับหลี่หยวนชิงในการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่นี่ นี่คือคนที่เคยมีประสบการณ์เป็นการส่วนตัว ประสบการณ์ของเขาไม่มีค่า หลี่หยวนชิงลังเลครั้งแล้วครั้งเล่า เขาคิดว่าเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการมาที่นี่ ท้ายที่สุดปัญหามากมายก็ได้รับการแก้ไขดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในการก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น เอาละฉันสัญญาว่าจะพาคุณไปที่นั่น หลี่หยวนชิงถอนเถาโลหิตออกและออกจากบ่ออย่างเงียบๆ ทันทีที่เขาจากไปลูกตาใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาจากสนามด้านหลังเขา ลูกตาใหญ่นั้นจ้องไปที่แผ่นหลังของหลี่หยวนชิงโดยไม่กระพริบตา ราวกับว่ามันกำลังขยายขนาดของชายหนุ่มคนนี้ ดวงตากลมโตเป็นสีดำสนิทและตรงกลางลึกราวกับสปริง หลี่หยวนชิงผู้ไม่รู้อะไรเลยยังคงเดินช้าๆเข้าไปในหุบเขาลึก ด้านหน้าสระน้ำเป็นป่าไผ่แม้ว่าต้นไผ่ในป่าไผ่นี้จะมีรูปร่างที่เหมาะสม แต่สีก็ดูแปลกมาก ไม้ไผ่แต่ละต้นมีลักษณะเป็นสีเข้ม และใบก็มีสีดำเช่นกันใบไม้ยังเผยให้เห็นแสงที่เยือกเย็นราวกับมีดสั้นสีดำ หลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นมองกริชสีดำที่ห้อยอยู่เหนือหัวของเขาแล้วเดินเข้าไปในป่าไผ่ แม้ว่าป่าไผ่จะดูแปลกตาแต่ถ้าอยากจะไปเที่ยวที่อื่นก็เช่นเดียวกัน มีพุ่มไม้อยู่ข้างๆพุ่มไม้สูงเท่ากับคนสองคนพุ่มไม้สูงเบียดเสียดจนไม่มีที่ให้คนยืน มันยากมากที่จะเดินผ่าน ยิ่งกว่านั้นเขาต้องระวังภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้เพื่อที่เขาจะได้เดินผ่านป่าไผ่อย่างเปิดเผยเช่นกัน ป่าไผ่แห่งนี้เงียบสงบมากคงเป็นเวลาหลายปีแล้วที่ไม่มีใครมาที่นี่ เมื่อมีผู้มาเยี่ยมเยียนอย่างกระทันหัน เหล่าต้นไผ่ในป่าไผ่ก็ดูวิตกกังวล เมื่อหลี่หยวนชิงก้าวเข้ามาราวกับว่ามีลมกระโชกแรงพัดมาทำให้ต้นไผ่ไหวไปทางซ้ายและขวา บทที่ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบแปด งง หนึ่ง เมื่อใบไผ่ชนกันก็เหมือนเศษโลหะ การชนกันส่งเสียงที่ไพเราะมากเสียงนี้ฟังดูแปลกมาก เห็นได้ชัดว่ามันสดชื่นและสบายหูมาก แต่เมื่อเขาได้ยินมันก็มักจะมีภาพลวงตาที่น่ากลัวอยู่ในใจของเขาเสมอ ราวกับว่าเขากำลังเตือนผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยปราณปีศาจในป่าลึก ขณะที่หลี่หยวนชิงเดินเข้าไปข้างใน เขาก็ฟังเพลงที่ไพเราะและไพเราะซึ่งทำให้ร่างกายของเขารู้สึกอึดอัดมาก เขารู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาพร่ามัวเล็กน้อย เขาตั้งสติและแยกเสียงแปลกๆเหล่านั้นออกจากภายนอกเสียงเหล่านี้จะส่งผลต่อจิตใจและค่อยๆทำให้คนไม่มีเหตุผลและเต็มไปด้วยจินตนาการ เมื่อดูแผนผังของสถานที่นี้ป่าไผ่นี้น่าจะเป็นภาพลวงตาขนาดใหญ่ หากพลังจิตไม่มั่นคงเล็กน้อยมันง่ายมากสำหรับพวกเขาที่จะตกอยู่ในภาพลวงตาและถูกไม้ไผ่เหล่านี้ติดอยู่ที่นี่ตลอดไป หลี่หยวนชิงไม่กล้าที่จะประมาท พลังที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ตามตำนานนี่คือสนามรบโบราณสถานที่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์และโลกปีศาจทิ้งไว้เบื้องหลังในช่วงสงคราม ดังนั้นจะมีทักษะปีศาจบางอย่างและพลังชีพปีศาจจำนวนมากพัวพันกับพลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์ กองกำลังที่ซับซ้อนอย่างยิ่งทั้งสามนี้พัวพันและมีอิทธิพลต่อกันแอและกันอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นพลังงานประหลาดที่วิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้มอบให้พวกเขา ขณะที่หลี่หยวนชิงกำลังเดินเข้าไป ไม้ไผ่ทางด้านซ้ายของเขาก็เปิดทางให้เขา เส้นทางทอดยาวตรงเข้าไปในถ้ำแต่ด้านในถูกปกคลุมไปด้วยควันหนามาก ทำให้ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ลี่ยูอังกิ้งหยุดอยู่กับที่ หลี่หยวนชิงหันหลังกลับและเผชิญหน้ากับเส้นทางเล็กๆเห็นได้ชัดว่าการเปิดเส้นทางนี้อย่างกระทันหันทำให้เขาเข้าไป แต่เขาควรเข้าไปหรือไม่ พูดตามหลักเหตุผลแล้วไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องฟังคำสั่งของคนเหล่านี้ในสถานที่อันตรายเช่นนี้ คนเหล่านี้ต่างก็อยากให้เขาตายตอนนี้จู่ๆพวกเขาก็เปิดทางพวกเขาแค่ขอให้เขาเข้าไปตายอย่างเชื่อฟัง เขาจะปล่อยให้เขาผ่านเส้นทางนี้ไปได้ไหม นี่เป็นไปไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามอะไรคือจุดประสงค์ของเขาที่จู่ๆก็แยกออกเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเขาเพียงจะเปิดเส้นทางที่นี่เพื่อให้หลี่หยวนชิงหยุดได้ครู่หนึ่ง ขณะที่หลี่หยวนชิงกำลังจะเพิกเฉยต่อเส้นทางนี้และเดินไปข้างหน้าต่อไป ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพิณจากทิศทางของเส้นทางนี้ เขาเพิ่งตระหนักว่าดนตรีพิณนั้นมีมานานแล้ว เพียงแต่เสียงนั้นเป็นภาพลวงตามากและเขาไม่สามารถหาทิศทางได้เลย อย่างไรก็ตามบัดนี้ดนตรีพิณค่อยๆกลายเป็นจริงขึ้นมามันขยายออกไปในหูของเขาอย่างต่อเนื่องแอและทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเขา หลี่หยวนชิงซึ่งเดิมทีไม่สนใจเรื่องนี้ กลับสนใจอย่างอธิบายไม่ถูกเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะใช้ มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ ปีศาจและสัตว์อสูรเช่นพวกมันเพียงต้องการมีชีวิตอยู่เท่านั้น พวกเขาจะเพลิดเพลินกับความสุขทางวิญญาณเหล่านี้ได้อย่างไร แต่ทำไมถึงมีคนอยู่ที่นี่ล่ะ มันไม่ควรจะเป็น หลี่หยวนชิงเดินไปตามเส้นทางเล็กๆในตอนแรกยังมีหมอกอยู่แต่เมื่อเดินต่อไปก็ยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขาเดินป่าไผ่ข้างภูเขาก็กลายเป็นสีเขียวสดใส ไม้ไผ่สีเขียวเหล่านี้และสายลมที่อ่อนแรงพัดมาบนร่างของผู้คน ใบไผ่ปลิวไปตามแรงลมในบางครั้งบางคราวก็มีชิ้นส่วนบางชิ้นถูกลมพัดปลิวลงมาบนศีรษะของผู้คน ส่งกลิ่นหอมอันแรงกล้าออกมา ความรู้สึกนี้อบอุ่นมากจนทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าพวกเขาอยู่ในคฤหาสน์ของมนุษย์ หลี่หยวนชิงเดินไปตามป่าไผ่และค่อยๆชื่นชมทิวทัศน์ที่อยู่ข้างๆเขาขณะที่เขาเดินเข้าไปข้างในเขาก็มาถึงศาลา ศาลานี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีขนาดเล็ก เพียงพอที่จะรองรับเพื่อนได้สองหรือสามคน มีเสื่อนอนสองสามผืนแขวนอยู่ในพื้นที่ว่างด้านนอกศาลา บดบังทิวทัศน์ด้านในทำให้ผู้คนมองเห็นไม่ชัดเจน หลี่หยวนชิงรู้สึกว่าความอยากรู้อยากเห็นของเขาแข็งแกร่งมาก ดังนั้นเขาจึงเดินไปด้านหน้าทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าในศาลามีชายผู้สง่างามสวมเสื้อคลุมยาวเล่นพิณ ชายคนนั้นหลับตาลงเล็กน้อยและมุ่งความสนใจไปที่พิณ นิ้วเรียวเล็กของเขาเคาะสายเบาๆนำมาซึ่งท่วงทำนองโรแมนติกที่สะท้อนอยู่ในป่าไผ่ที่ว่างเปล่า หลี่หยวนชิงเพียงแค่มองดูบุคคลนี้อย่างเงียบๆและไม่รีบร้อนที่จะพูดเมื่อเพลงจบลงบุคคลนี้ค่อยๆหยุดมือของเขาและค่อยๆวางฝ่ามือที่มีลักษณะคล้ายหยกสีขาวทั้งสองไว้บนสายเพื่อค่อยๆสงบสายที่กระสับกระส่าย ชายคนนั้นค่อยๆลืมตาหรือบางทีเขาอาจจะไม่ลืมตาเลยหลี่หยวนชิงเห็นว่าดวงตาของชายคนนั้นดูเหมือนจะเปิดอยู่แต่ข้างในกลับเป็นสีขาวเขามองไม่เห็นลูกตาของเขาและเขาไม่เห็นวิญญาณใดๆเลยเขามองเห็นเพียงแสงสับสนที่บดบังดวงตาของชายคนนั้น คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมหลี่หยวนชิงถามอย่างตรงไปตรงมาหลังจากเพลิดเพลินกับเสียงเพลงอันไพเราะแล้ว บทที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ความสงสัย สอง แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าเขายังอยู่ในป่าไผ่ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่ลี่ยูอังกิ้งก็รู้ดีอยู่ในใจว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ป่าไผ่แต่เป็นหุบเขาวิญญาณชั่วร้าย เขายังคงอยู่ที่ด้านข้างของหุบเขาวิญญาณชั่วร้ายและยังมีอันตรายมากมายเขาจะตกอยู่ในดนตรีพิณอันไพเราะนี้ได้อย่างไรและไม่สามารถคลี่คลายตัวเองออกมาได้ ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าและเสียงนั้นมาจากที่ไหนสักแห่ง ทำไมคุณถึงเข้าไปข้างในล่ะฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่ บางทีอาจเป็นการดีที่สุดที่ความลับของสถานที่แห่งนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยเป็นการดีที่สุดไม่ใช่หรือที่จะทิ้งความลับไว้ในหุบเขานี้แล้วออกไปด้วยตัวเอง หลี่หยวนชิงขมวดคิ้วและถามชายคนนั้นฉันเห็นว่าคำพูดและพฤติกรรมของคุณก็เป็นมนุษย์เช่นกันหุบเขาวิญญาณชั่วร้ายแห่งนี้ได้สังหารผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนในภายหลังเราจะปล่อยให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไปได้อย่างไร หนึ่ง ทุกสิ่งในโลกมีกฎการดำเนินการของตัวเองชีวิตความตายและความตายล้วนเป็นกรรมกำหนดไว้ล่วงหน้าหนึ่งจะเข้าไปพัวพันกับชีวิตและความตายได้อย่างไร คุณเป็นใครกันแน่ ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ ไม่มีใครสามารถอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้ คุณเป็นใครกันแน่ ใครระตีหนึ่งไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือฉันสามารถช่วยชีวิตคุณได้ หากคุณยืนกรานที่จะเข้าไปตอนนี้ คุณจะตายเท่านั้นหากคุณเต็มใจที่จะจากไปตอนนี้ทุกคนก็จะอยู่อย่างสงบสุขและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ฉันต้องเข้าไปฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเข้าไป ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรฉันก็จะเข้าไป หลี่หยวนชิงค่อยๆดึงดาบของเขาออกมาถือมันไว้ในมือของเขาและวางมันไว้ข้างๆเขาในท่าป้องกัน เขารู้ว่าเขาจะเผชิญกับอันตรายร้ายแรงหากเขาก้าวไปข้างหน้า อย่างไรก็ตามก็ยังยากที่จะบอกว่าเพื่อนเหล่านี้จะใช้วิธีการประเภทใด คนตรงหน้าเขาเป็นภัยคุกคามอย่างมากต่อเขา เขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าบุคคลนี้มีการเพาะปลูกแบบใด ชายคนนั้นถอนหายใจเล็กน้อยและค่อยๆเขี่ยออก โลกมักเต็มไปด้วยคุณประโยชน์หากคุณยืนกรานที่จะเข้าหนึ่งจะไม่หยุดคุณแล้วไปไปอย่ามองย้อนกลับไป ทันทีที่ชายคนนั้นพูดจบป่าไผ่ที่สวยงามข้างๆหลี่หยวนชิงก็หายไปเขาปรากฏตัวอีกครั้งในป่าไผ่ด้านนอก ดูเหมือนจะเป็นสถานที่เดียวกับตอนที่เขาจากไปเมื่อกี้นี้ ราวกับว่าเขาไม่เคยเคลื่อนไหวเลยนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาอยู่ที่นี่เสมอ หลี่หยวนชิงไม่รู้ว่าเขาตกอยู่ในภาพลวงตาเมื่อใด แต่เขามักจะระวังตัวอยู่เสมออย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมนี้ยากจริงๆที่จะป้องกันและเขายังคงถูกดึงเข้ามา แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ แต่ลี่ยูอังกิ้งก็ยังคงเฝ้าระวัง ไม่ว่าสิ่งที่บุคคลนั้นพูดจะเป็นจริงหรือไม่ บางทีเสียงบางอย่างที่บุคคลนั้นทำอาจเป็นเสียงในใจของหลี่หยวนชิง หลี่หยวนชิงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาได้พบกับคนเช่นนี้จริงๆ อย่างไรก็ตามคำพูดของบุคคลนั้นยังคงอยู่ในหูของเขา บางทีมันอาจจะจริง อย่างไรก็ตามไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ต้องเข้ามาที่นี่นี่เป็นโอกาสที่ดีมากหากเขาสามารถชุบชีวิตเถาวัลย์โลหิตได้ เขาอาจจะสามารถค้นพบสมบัติอันยิ่งใหญ่ได้ ในอดีตเผ่าพันธุ์มนุษย์ดำเนินกิจการบนดินแดนแห่งนี้มายาวนาน ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าพวกเขาสามารถได้รับความแข็งแกร่งอันทรงพลังเช่นนี้หรือไม่ แล้วเหตุใดแผ่นดินใหญ่แห่งนี้จึงแห้งแล้งเช่นนี้ จะต้องมีเหตุผลสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุใดจึงมีสถานที่อันตรายมากมายในโลกกาตาคอมซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะปีนขึ้นไปในการเพาะปลูก สถานการณ์ที่สิ้นหวังเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มีสมบัติลับมากมายที่นี่จนดูเหมือนว่าผู้คนในโลกนี้ไม่สามารถเพลิดเพลินกับมันได้เลย หลี่หยวนชิงยังคงเดินเข้าไปข้างในด้วยความสงสัยเหล่านี้ โลกนี้ดูแปลกมากเขาไม่รู้ว่ามีอะไรแปลกราวกับว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเพลงในหูของเขาอีกต่อไปตั้งแต่แรกเริ่ม ตอนนี้เขายังคงได้ยินเสียงเพลงเบาๆแม้ว่าเสียงจะยังน่ากลัวอยู่เล็กน้อยก็ตาม อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่บุคคลนั้นหายไปเพลงก็ดูเหมือนจะหายไปเช่นกันหลี่หยวนชิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสูญเสียเล็กน้อย ขณะที่เขารู้สึกเศร้าโศกเขาไม่รู้ว่าต้นไผ่ที่อยู่ข้างๆเขาไม่ได้ไหวตามสายลมอีกต่อไปในทางกลับกันพวกมันกลับค่อยๆควบแน่นจริงๆแล้วต้นไผ่สีดำเหล่านี้เดินช้าๆและพวกมันแสร้งทำเป็นยักษ์ที่สูงมาก ยักษ์เหล่านี้ซึ่งทำจากไม้ไผ่บิดเบี้ยวก็เหมือนกับทหารหวาย พวกเขาเปล่งรัศมีอันสง่างามออกมา และที่สำคัญกว่านั้นเกราะหนักบนร่างกายของพวกเขานั้นทรงพลังมาก ดาบและกระบี่ธรรมดาไม่สามารถทำร้ายเขาได้เลย หลี่หยวนชิงรู้สึกถึงการสนับสนุนจากพลังมหาศาลนี้ ยักษ์เหล่านี้ได้รวมตัวกันเป็นรูปร่างแล้ว โดยพื้นฐานแล้วใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดในป่าไผ่ทั้งหมด ในท้ายที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นนักรบตัวใหญ่สี่คนที่มีร่างกายใหญ่โต หลังจากที่นักรบยักษ์เหล่านี้เป็นรูปเป็นร่าง ไม้ไผ่สีดำทั้งหมดก็หายไป พวกเขาล้อมหลี่หยวนชิงไว้ตรงกลาง ยักษ์ทั้งสี่ครอบครองสี่ทิศทางอย่างคลุมเครือ ปิดกั้นเส้นทางของหลี่หยวนชิง คนเหล่านี้มีพลังมากยิ่งขึ้นยักษ์ทุกตัวมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญระดับ Array Formation Real ระดับที่ห้า ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่รวมกันของเพื่อนทั้งสี่คนนี้แข็งแกร่งเกินไป ร่างกายของพวกเขาทำจากวัสดุอันทรงพลัง และโบนัสนี้ก็สูงเพียงพอแล้วหากพวกเขามีพลังที่ไร้ขอบเขตจริงๆ แม้แต่ผู้ฝึกฝนขอบเขตรูปแบบ Array ระดับหกหรือเจ็ดธรรมดาก็อาจไม่สามารถปราบพวกเขาได้ ทันใดนั้นหลี่หยวนชิงก็โยนลูกไฟขนาดใหญ่ขึ้นไปในอากาศ และหมุนตัวเหนือหัวของเขาอย่างช้าๆ นับตั้งแต่เขาได้เรียนรู้ศิลปะเปลวไฟแห่งสวรรค์นี้ เขาไม่ได้ใช้มันหลายครั้ง เขาได้ฝึกฝนมันอย่างขยันขันแข็งในช่วงเวลานี้และคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีแล้ว แม้ว่าสัตว์ประหลาดที่ทำจากไม้ไผ่ที่อยู่ตรงหน้าพวกมันจะดูทรงพลัง แต่ถ้าพวกมันถูกกัดกร่อนด้วยไฟที่สามารถเผาไหม้ทุกสิ่งได้ พวกมันจะถูกเผาเป็นเถ้าถ่านอย่างเชื่อฟัง ยักษ์ไผ่ทั้งสี่ยังไม่ตระหนักถึงอันตรายที่เข้ามา พวกเขายังคงฉายพลังมหาศาลจากร่างกายของพวกเขาอย่างเย่อหยิ่ง และพวกเขายังคงบีบพื้นที่ของลี่ยูอังกิ้งไปข้างหน้า ขณะที่พวกเขาล้อมรอบหลี่หยวนชิงและไม่มีที่ให้วิ่ง ทันใดนั้นคนเหล่านี้ก็ปล่อยมือขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนและมัดพวกเขาไว้ด้วยกัน กลายเป็นสถานที่คล้ายกรงขังหลี่หยวนชิงไว้ข้างใน กรงนี้แข็งแรงและแน่นหนามาก ดาบของลี่ยูอังกิ้งทำได้เพียงแค่ทิ้งรอยบุ๋มไว้บนต้นไผ่เท่านั้น หลังจากที่ไม้ไผ่แข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังที่เขารวบรวมมา ความแข็งแกร่งของมันก็เกินกว่าจินตนาการ ของเหลวสีดำถูกหลั่งออกมาจากต้นไผ่ หลังจากที่ของเหลวถูกหลั่งออกมา มันจะระเหยไปในอากาศและแพร่กระจายไปในพื้นที่แคบ หลี่หยวนชิงเหยียดนิ้วออกและเปลวไฟเล็กๆก็ปรากฏขึ้นบนนั้นเปลวไฟเล็กๆนี้ถูกโยนด้วยมือของเขาโดยตรงไปยังบริเวณที่ก๊าซสีดำแพร่กระจาย ทันทีที่ก๊าซสีดำสัมผัสกับเปลวไฟ มันก็ลุกไหม้ทันทีและถูกเผาไหม้อย่างสะอาดทันที ป่าไผ่ถูกไฟลุกท่วมทั้งป่าเมื่อลูกไฟขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยฟุตระเบิดออกมาจากกรงขนาดใหญ่ที่ทอจากไม้ไผ่ มันก็ทำให้ต้นไผ่ทั้งหมดลุกเป็นไฟ ไผ่โบกมืออย่างบ้าคลั่งและฟาดพื้นและบิดอย่างต่อเนื่อง พวกเขาแยกย้ายกันไปนานแล้วและก่อตั้งกลุ่มของตนเองขึ้นมา แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหน ไฟก็ยังคงเหมือนหนอนที่ติดอยู่กับกระดูกของพวกเขา และขดตัวอยู่รอบๆตัวของพวกเขา ลูกไฟสว่างพุ่งออกมาจากกรงและมาถึงบริเวณรอบนอก ผู้ฝึกฝนที่มีเกียรติเดินออกไป